ประสบความสำเร็จอย่างสูงสำหรับอีกหนึ่งธุรกิจเครือข่าย ยูมีพลัส กรุ๊ป ที่ล่าสุดจัดงาน UMEFUNFESTOPENHOUSEFAIR สองพันยี่สิบ อย่างยิ่งใหญ่อลังการ ฉลองความสำเร็จยอด หนึ่งหมื่น ล้าน กับการเปิดอาณาจักรต้อนรับสมาชิกสู่บ้านหลังใหญ่อย่างอบอุ่น นำทีมต้อนรับโดย ดอกเตอร์นิตยาวดี พันธเศรษฐ์ ประธานกรรมการบริหารบริษัท ยูมีพลัส กรุ๊ป พร้อมทัพเหล่าดาราเซเลบ เขต ธาราเขต และนุกสุทธิดา เรียกได้ว่างานนี้ใครที่ได้มีโอกาสร่วมงาน ต่างก็ได้ทั้งแรงบันดาลใจ ได้ความรู้และประสบการณ์ดีๆ
ยูมีพลัสนะคะเราจัดงานยูมีฟันเฟสเนี่ยเพื่อเป็นงานฉลองนะคะฉลองยอด หนึ่งหมื่น ล้านของเราค่ะนะคะแล้วก็จัดมานี้ปีที่สองแล้วนะคะปีที่สองแล้วแล้วก็ปีนี้ที่จัดใหญ่กว่าเดิมเพราะยอดขายเรามันโตกว่าเดิมนะคะแล้วเรามีจัดแจกรางวัลนะคะมากกว่าหนึ่งล้านบาทเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เราจัดกันตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงสิบห้านะคะวันนี้เราก็มีน้องธาราเขตนะคะมาพิธีเปิดงานนะคะก็จะบอกนะคะเรียนเชิญทุกคนนะคะว่าใครสะดวกนะคะอยู่แถวนี้นะคะเข้ามาได้นะคะวัตถุประสงค์จัดงานนะคะของยูมีพลัสเนี่ยเราอยากจะจัดเพื่อตอบแทนสังคมค่ะเพราะช่วงหลังนี้นะคะมันเป็นช่วงที่หลายๆคนนะคะก็อาจจะมีความรู้สึกถึงว่าเอ๊ะมีภาวะของความเครียดแต่เรื่องตกงานบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะคะนะคะจากนั้นยูมีพลัสค่ะเรามีการเติบโตต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ยังเป็น ยังเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ทุกคนสามารถมาร่วมนะคะมาร่วมทำงานเป็นงานประจำได้ด้วยก็อยากเรียนเชิญนะคะคนไหนที่อยากหางานอยู่นะคะอยากมีรายได้เพิ่มก็มาที่ยูมีพลัสนะคะเรามีนะคะอาชีพที่จะสอนทุกท่านว่าจะเป็นธุรกิจด้านออนไลน์นะคะหรือจะเป็นเรื่องความสวยความงามนะเรื่องการทำอาหารเบเกอรี่อาหารสุขภาพสิ่งเหล่านี้นะคะเราก็จะสอนเรื่องการตลาดให้กับทุกๆคนเลยนะคะแล้วก็มีคนประสบความสำเร็จมากมายค่ะค่ะยูมีพลัสนะคะฉะนั้นนอกจากเราฉลองยอด หนึ่งหมื่น ล้านเราก็ยังฉลองความสำเร็จให้กับนักธุรกิจด้วยนะคะ วันที่สิบห้าค่ะเรามีการมอบประกาศนียบัตรให้กับผู้ที่ประสบความสำเร็จนะคะของยูมีพลัสเนี่ยที่มีรายได้ร่วมหลายล้านบาทเลยทีเดียวค่ะมองก้าวต่อไปอนาคตนะคะเราเห็นว่านะคะว่า บ้านเมืองเราเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยคนหันมา ดูเรื่องของสุขภาพกันมากขึ้นแล้วก็หันมาทำตลาดด้านออนไลน์กันมากขึ้นฉะนั้นนะคะยูมีพลัสพร้อมค่ะพร้อมที่สนับสนุนเรื่องธุรกิจด้านออนไลน์นะคะแล้วเราก็มีสอนนะคะสอนฟรีด้วยนะคะด้านออนไลน์ฉะนั้น ก็มีความเชื่อว่านะคะเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยมันจะเติบโตได้ฉะนั้นเราก็ต้องคู่กับโลกที่มันเปลี่ยนไปเกี่ยวเรื่องสภาวะเศรษฐกิจที่มันเป็นเรื่องของดิจิตอลนะคะมามาร่วมมาร่วมสนับสนุนให้กับ ว่าพี่น้องชาวไทยดีกว่านะได้มีอาชีพนะคะ เพราะเราเป็นโลกของเรามันเปลี่ยนไปแล้ว เป็นดิจิตอลไปแล้วนะคะ ฉะนั้นค่ะยูมีพลัสเราก็มีการเรียนการสอนฟรีนะคะ แล้วก็เชื่อว่ายูมีพลัสก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะของสังคมที่ทำให้ประเทศไทยมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพ เรื่องของการท่องเที่ยวก็พร้อมสนับสนุนนะคะ ให้พี่น้องชาวไทยเรานี้ค่ะมี รายได้ที่ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีการดำรงชีวิตที่ที่สมดุลมากขึ้นนะคะ ก็อยากเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับพี่น้องทุกคนแล้วก็เรียนเชิญนะคะ เข้ามาเยี่ยมที่ยูมีพลัสได้ เราก็พร้อมสนับสนุนนะคะ แล้วก็ร่วมนำพาทุกท่านสำเร็จไปด้วยกับเราค่ะ
วันนี้ก็มาแสดงความยินดีกับยูมีพลัสนะครับก็มามาร่วมสนุกสนานครับผมมาร้องเพลงเปิดสร้างสีสันครับผมวันนี้ก็ก็ต้องขอขอแสดงความยินดีด้วยกับทางยูมีพลัสนะครับแล้วก็วันนี้จะบอกว่าทุกคนที่นี่ครับที่มาน่ารักมากนะครับน่ารักมากแล้วก็ขอบคุณมากเลยครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับผม
สวัสดีค่ะ